ไร้ปาฏิหาริย์พบแล้วร่างน้องปิงปองถูกฝังดินหลังเพื่อนหนุ่มลูกครึ่งถูกฆ่าหมกป่า ตามหามายาวนานเจ็ดวันพบแล้วร่างน้องปิงปองวัยสิบหกปีถูกฝังดินอำพรางหลังเกิดเหตุเพื่อนชายที่ไปด้วยกันถูกฆ่าหมกป่า สภาพศพน้องปิงปองถูกฝังใต้ดินโคนต้นไม้เอาหินทับถมจนกลิ่นไม่โชยออกมา ล่าสุดวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สบปราบและสภ.เกาะคา ร่วมด้วยกำนันชุดชรบเจ้าหน้าที่สมาคมกู้ภัยเกาะคา กู้ภัยสบปราบ และกู้ภัยอบต.นาแสงและชาวบ้านในพื้นที่เกาะคา ระดมกว่า หนึ่งร้อย ชีวิต ลงพื้นที่ใกล้กับจุดตรวจหลังเทินในอำเภอเกาะคาและเขตติดต่อกับอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง เพื่อกระจายกำลังค้นหาน้องปิงปองวัย สิบหก ปี หลังพบเบาะแสสำคัญที่คาดว่าคนร้ายได้นำน้องมาทิ้งไว้ในป่าใกล้จุดดังกล่าว อีกทั้งจากการตรวจสอบสัญญาณย้อนหลังวันสุดท้าย ก่อนที่สัญญาณมือถือของน้องจะหายไป ได้หายไปในพื้นที่บริเวณดังกล่าวล่าสุดเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันนี้ สิบสาม พฤษภาคม เจ้าหน้าที่พบหลุมต้องสงสัยภายในป่า ซึ่งห่างจากถนนพหลโยธิน กมที่ หกหกเจ็ด และ หกหกแปด เส้นหลักไปทางอำเภอสบปราบประมาณ ห้าสิบ เมตร คาดว่าจุดฝังร่างน้องปิงปอง โดยพบร่องรอยการขุดดิน สองจุดด้วยกันโดยจุดแรกมีการขุดทิ้งไว้ไม่ลึก ส่วนจุดที่สองใกล้กันมีร่องรอยการขุด แต่คาดว่าเจอดินแข็งจึงหยุดขุด และจุดที่สามใต้โคนต้นไม้ที่ล้มพบสิ่งผิดปกติ มีร่องรอยการถมดินและมีก้อนหินทับอยู่หลายชั้น จึงประสานเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าลำปางเข้าตรวจสอบโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ขุดดินและนำหินขนาดต่างๆออกและทำการขุดดินอีกครั้ง จนกระทั่งไปพบแขนมนุษย์โผล่ออกมา และเสื้อผ้าที่เปื้อนเลือดและโคลน จึงทำให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานห้าทำการเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดทั้งนี้น้องปิงปองวัย สิบหก ปี เป็นเพื่อนกับนายเบนวัย สิบเจ็ด ปี ชาวอำเภอสบปราบจังหวัดลำปาง ที่ถูกนายชัยวัฒน์หรือนายวัฒน์อายุ สี่สิบสี่ ปี ชาวอำเภอแม่ทะฆ่าโหดบริเวณป่าละเมาะ ที่อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปาง โดยไม่ยอมปรีปากบอกว่าน้องปิงปองอยู่ที่ไหน จนกระทั่งเมื่อวานนี้ สิบสอง พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ได้เบาะแสสำคัญว่าคนร้ายได้นำศพมาทิ้งในบริเวณพื้นที่จุดตรวจหลังเทิน ติดต่อกับบ้านหาดปูได้ และตำบลนาแสง อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปาง และพบร่างน้องปิงปองดังกล่าว รวมเวลาในการค้นหากว่า เจ็ด วัน